สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา ว่ามีความน่าสนใจอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวิชาการสอนสังคมศึกษาเป็นหลักสูตร สี่ ปี รวมหน่วยกิตตลอดหลักสูตรจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หน่วยกิต และมีการจัดการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์เพื่อพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษาได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นมากมาย เพื่อให้สอดคล้องกับคติพจน์ของมหาวิทยาลัยคือ ระเบียบ สามัคคี บำเพ็ญประโยชน์ โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ
กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ เพื่อปรับพื้นฐานก่อนเรียนในมหาวิทยาลัย ในสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา กิจกรรมสายใยน้องพี่ เพื่อให้นักศึกษาทำความรู้จักกับคณาจารย์ พี่ๆ และเพื่อนในสาขา ตลอดจนปรับตัวในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย กิจกรรมไหว้ครูประจำปี จัดขึ้นเพื่อนักศึกษาเป็นการมอบตัวเป็นศิษย์ต่อคณาจารย์ในสาขาวิชา และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อคณาจารย์ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นครู เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะวิชาชีพและการเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมทอดเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อพัฒนานักศึกษาสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา ให้มีคุณภาพในการส่งเสริมทางวิชาชีพครู สู่การเป็นครูที่มีความรู้ทางด้านการสอนและเป็นกำลังของชาติ
ค่ะ นอกจากหลักสูตรจะมีความน่าสนใจแล้วนะคะ ยังมีอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา ที่มีความรู้ในศาสตร์สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษาทั้งหมด สี่ ท่านค่ะ หนึ่งนะคะ พระอาจารย์ปลัดวสันต์ธีรวโร สอง พระครูใบดีกาเดชาคุณสัมปันโน สาม อาจารย์สุรินันท์พรหมพันใจ และ สี่ อาจารย์สุทธิพงษ์สายพัฒน์ค่ะ
แล้วสาขาวิชาสอนสังคมศึกษาของเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ค่ะสาขาวิชาการสอนสังคมของเรานะคะ มีทั้งหมด ห้า สาระค่ะ ในสาระที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นศาสนานะคะศีลธรรมและจริยธรรมค่ะ ในสาระนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับความสำคัญนะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ประวัติของพระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนในสาระที่สองนะคะก็จะเป็นหน้าที่พลเมืองค่ะ วัฒนธรรมและวิธีการดำเนินชีวิตในสังคมค่ะ ในสาระนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการ เป็นพลเมืองที่ดีค่ะ การรักษาประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศไทยค่ะ
สาระที่สามนะครับเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์จะศึกษาเกี่ยวกับ ทรัพยากรทางเศรษฐกิจ การผลิตการบริโภค และการแลกเปลี่ยน สาระที่สี่ภูมิศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมของโลก ส่วนสาระสุดท้ายสาระที่ห้าประวัติศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตที่มีผล ต่อการพัฒนาประเทศ
ค่ะสำหรับทั้งหมดที่พูดมานะคะ คือสาระการเรียนรู้ภายในสาขาวิชาการสอนสังคมของเราค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีรายวิชาชีพครู วิชาทั่วไป และรายวิชาเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ความรู้สึกของอาตมาอาตมาก็มีความรู้สึกประทับอกประทับใจที่ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานแห่งนี้ เนื่องมาจากการเรียนการสอนและก็กิจกรรมที่อบอุ่นนะของ ครอบครัวการสอนสังคมเองนะครับแล้วก็ทั้งคณาจารย์ที่เอาใจใส่เป็นอย่างดี
ในการที่ผมได้มาเรียนในสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา ช่วยให้ผมได้พัฒนาทักษะความเป็นครูในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในด้าน การสอน ทักษะในด้านการคิดวิเคราะห์ ทักษะในด้านการแก้ปัญหา คือผมจะได้นำทักษะเหล่านี้มาพัฒนาตนเอง และต่อยอดให้เป็นครูสังคมที่ดีและมีคุณภาพได้ครับ
จุดเด่นของสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษานะครับ ก็ในเรื่องของกิจกรรม นักศึกษาเป็นคนครีเอทีฟงานออกแบบงานของกิจกรรมของหลักสูตรเองทั้งหมดแล้วก็จุดเด่นที่สำคัญก็คือนักศึกษาสามารถออกแบบงานและก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์และก็มีมีประสิทธิภาพสำคัญก็คือเป็นนักศึกษาที่มีจิตอาสา จิตอาสาตัวนี้เราพยายามที่จะพัฒนาให้นักศึกษาได้มีกันทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่เป็นครูเราไม่ใช่แค่สอนนักเรียนอย่างเดียว แต่เราจะต้องมีจิตอาสาในการทำงานอื่นของโรงเรียนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ค่ะหนึ่งเราจะสามารถเป็นคุณครูในรายวิชาสังคมศึกษาและวัฒนธรรมสองค่ะเราจะสามารถเป็นนักวิชาการทางด้านการศึกษาสามนะคะเรายังจะสามารถเป็น พนักงานในหน่วยงานภาครัฐได้ค่ะ
ค่ะ เช่นพี่ศิษย์เก่านะคะ จะเป็นพี่อัจฉริยะตุธานะคะ จะเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมนะคะ อยู่ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ จะสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษาค่ะ
และพี่คมสันมหาหิงนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นวิทยากรที่สวนสัตว์เขาสวนกวาง นอกจากจะมีความรู้ทางด้านวิชาสังคมศึกษา พี่เขายังมีความรู้ทางด้านทักษะการอบรมลูกเสือเนตรนารีในโรงเรียนต่างๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่สนใจเข้ามาศึกษาต่อในสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา มมรอสได้เลยนะคะ
แล้วพบกันค่ะ